สวัสดีค่ะ ไอค่ะ จากช่อง Aileen underscore p ศูนย์หนึ่ง นะคะ วันนี้จะมาวาดรูปใส่แผ่นอะคริลิกอีกแล้วค่ะ อย่างแรกตัดแผ่นอะคริลิกเลยค่ะ ได้มาแล้วแผ่นใสๆแบบนี้เลย ต่อไปจะเป็นการเก็บขอบนะคะ <laughs> อันนี้เป็นการร่างค่ะ แบบที่ไอใช้วาดก็คือคาเนกิเวอร์ชันนี้ ไอจะลงสีที่ตาก่อนนะคะ รอยเลือดที่ปากนิดหน่อย การลงสีในแผ่นอะคริลิกเนี่ย มันจะกลายเป็นการแบบว่าลงสีเป็น layer เป็นชั้นๆขึ้นไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องลงเงาก่อนค่อยลงสีเนื้อค่ะ นี่ค่ะ สังเกตว่าไอจะลงเงาก่อนนะคะ อันนี้ไอทำเป็นสีตาโตเกียวกูค่ะ เวลาพลิกเนี่ย ตามันจะไปอยู่อีกด้านหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้ไอเลยทำผิดค่ะ ตาของน้องคาเนกิก็เลยผิดด้านนะคะ <laughs> อย่างที่บอกเลยค่ะ ให้ลงสีเงาก่อนค่อยลงสีจริงๆเข้าไปนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้ว เรามาดูตอนพลิกกันเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ไอด้วยนะ บ๊ายบาย